ครับผมวันนี้เดี๋ยวพาดูอัลเมร่านะให้ครบทุกสีเลยครับพอดีมีลูกค้าสั่งซื้อรถ 4 คันนะครับแล้วก็สั่งไม่ซ้ำสีเลยครับมีสีดำสีเทาแล้วก็สีน้ำเงินสีแดงด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาดูทุกสีเลยครับว่าแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับแล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่น EL นะครับก็จะมีโปรต่างๆให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูสีต่างๆครับผม อันนี้สีเทาครับผมสีเทาดำนะครับสียอดฮิตครับผม คันนี้สีขาวมุกครับผมขายดีอันดับ 2 ครับ คันนี้สีน้ำเงินนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้เบิกมาส่งมอบลูกค้าเลยครับเพราะว่าลูกค้าสั่งน้อยมากนะครับผมแต่ว่าสีจริงๆก็สวยนะครับสีน้ำเงิน ส่วนคันนี้สีแดงครับผมสีแดงก็สั่งน้อยเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่ลูกค้าจะดูเป็นสีเทากับสีขาวมุกนะพี่เนาะแต่ถ้าเกิดว่าชอบสีแดงหรือสีน้ำเงินก็บอกได้ครับผมมีเหมือนกันครับ คันนี้ก็สีดำนะครับทั้งหมด 5 สีนะครับสีดำก็ขายดีอันดับ 3 ครับแต่งแล้วดุมากนะครับสีดำ ชอบแบบไหนก็เลือกกันมาได้เลยครับผม